หลังจากพูดคุยกับทางค่าย AIS ไปแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ จะมาทางฟากของกลุ่มผู้ให้บริการ Dtac ว่าเขามีความมั่นใจในการให้การบริการมากน้อยแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับครับคุณนั้นเชิญนั่งเลยครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้นะคะ Madame mango พาคุณผู้ชมมาพบกับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดนะคะ บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือ Dtac ค่ะ คุณประกรณ์พนเชษฐ์ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ แหมวันนี้ที่ต้องมาถึง Dtac นะว่ามีเรื่องพูดคุยเยอะทีเดียวค่ะ เอาเริ่มแรกก่อนเพราะว่าตอนนี้เอาพูดภาษาง่ายๆ
ครับ
คือว่า 3G เข้ามาสักพักแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าจะมีการปูพรมไปทั่วประเทศ
ครับผม
อยากจะรู้ว่า Dtac เนี่ยตอนนี้ สัญญาณนี้กับกลุ่มผู้ใช้งานเนี่ยมันเริ่มนิ่งหรือเสถียรหรือยังคะ
ครับผมฮะ Dtac เนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วเรามี3โครงข่าย
ค่ะ
นะครับเราจะประกอบไปด้วย 1,800 นะฮะ 1,800 เมกะเฮิรตซ์นะครับที่เป็น
ค่ะ
2G นะฮะ850 ที่เป็น 3G แล้วก็ 2,100 ที่เป็น 3G
ค่ะ
นะฮะการที่เรามี3โครงข่ายเนี่ยแล้วก็เราออกแบบ3โครงข่ายเนี่ยมาให้มันเป็นเหมือนเสมือนหนึ่งเป็นโครงข่ายเดียวกัน นะครับพอเสมือนหนึ่งเป็นโครงข่ายเดียวกันเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนว่าเรามีถนน3เส้นให้ลูกค้าเลือกใช้งาน
ค่ะ
นะฮะลูกค้าก็สามารถใช้งานได้อย่างค่อนข้างราบรื่น นะฮะสามารถใช้งานได้อย่างกว้างขวาง
ค่ะ
นะฮะก็มีพื้นที่การครอบคลุมไกลนะครับการใช้งานความเร็วก็จะขึ้นอยู่กับว่าวิธีการใช้งานถ้าลูกค้าใช้งานโทรศัพท์เป็นหลักนะฮะก็โทรศัพท์เป็นหลักเนี่ย
ค่ะ
2G อาจจะดีที่สุด นะครับถ้าเกิดว่าไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะถ้าเกิดอยากใช้
ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต
Data ปุ๊บ 3G ก็จะดีนะฮะทีนี้ 3G ขึ้นอยู่กับว่า 3G บน 850 หรือ 3G บน 2001 นะครับ 3G 850 2001 เนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลย
ค่ะ
นะฮะถนนลาดยางอย่างดีวิ่งรวดเร็วเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับเพียงแต่ว่าณที่ลูกค้าอยู่แต่ละที่เนี่ยอาจจะมีทั้ง2อันพร้อมๆกันหรืออาจจะมีอันใดอันหนึ่งอันเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เรามี3โครงข่ายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทำงานเสมือนหนึ่งเป็นโครงข่ายเดียวกันเนี่ยนะครับทำให้ลูกค้าได้รับประโยชน์ในการใช้งานราบรื่น
ค่ะก็คือไม่ติดขัดถ้าสมมติว่าตกจากถนนเส้นที่3มาแล้วก็มาวิ่งเส้นที่2ได้
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการสอดคล้องกันเพราะว่าอันนี้จุดที่1นะครับจุดที่2เนี่ยผมว่าต้องบอกว่าในเรื่องของความเป็น
แล้วแต่ ค่ะ
Dtac นะฮะการให้บริการความที่เป็น Dtac เองเนี่ยนะครับ เราเนี่ยเป็นบริษัทที่ลูกค้าค่อนข้าง พอใจกับเราพอสมควรด้วยความที่เราเป็น Dtac เป็นอย่างนี้มานะฮะมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับ
ค่ะ
มีความจริงใจกับลูกค้านะฮะผมว่าอันนี้เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเราทำให้ลูกค้าก็ยังไว้วางใจเราเชื่อใจเราอยู่นะครับอันที่3คืออีกเรื่องนึงคือเรื่องที่นอกจากจะเป็นเรื่อง
เชื่อใจเราอยู่
network นะฮะเรื่องแบรนด์ความน่าเชื่อถือเรื่องที่3คือเรื่องบริการที่เราให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นบริการจาก call center เองบริการจากร้านค้าหรือว่าบริการต่างๆที่เรานำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Deezer นะฮะเพลงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งว่า
ค่ะ
entertainment น่ะความสนุกสนานนะเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการอยู่แล้วนะครับแล้วพอเรามีบริการหรือมีแพ็กเกจอะไรที่มันเหมาะสมกับลูกค้านะครับลูกค้าน่าจะยินดีมากขึ้น
ค่ะ
นะครับนะก็มี Watch Ever มี Deezer
ค่ะ
นะอย่างสุดท้ายอย่างที่4เนี่ยผมว่าเรื่องแพ็กเกจที่คุ้มค่า นะฮะ เรารู้ว่าพอลูกค้าเป็น 3G เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ย ลูกค้าไม่ได้สนใจค่าโทรอย่างเดียวแล้ว
อืมเพราะว่าได้มีอินเทอร์เน็ตเยอะด้วย
นะครับ นะฮะมันมีอินเทอร์เน็ตเยอะนะลูกค้าบางคนก็จะเปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ
สมัยก่อนโทรเยอะนะฮะอินเทอร์เน็ตน้อย
อืม
นะครับหรือว่าโทรน้อยอินเทอร์เน็ตเยอะนะฮะ
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนแพ็กเกจที่ลูกค้าจะสามารถเลือกได้เนี่ยมันไม่ค่อยมี
ใช่อันนี้เรามีทางเลือกให้เขามากขึ้น
นะฮะใช่ครับสมัยก่อนถ้าเกิดว่าใช้โทรศัพท์เยอะก็ต้องซื้อโทรศัพท์เยอะบวกอินเทอร์เน็ตเยอะไปด้วยนะฮะขณะที่ของใหม่เนี่ยเราก็จะให้ลูกค้าเลือกว่าถ้าเกิดคุณใช้โทรศัพท์เยอะใช้อินเทอร์เน็ตน้อยนะก็สามารถซื้อแพ็กเกจผสมกันได้
อืม อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
นะฮะใช้โทรเยอะกับใช้เน็ตน้อยหรือบางคนเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมและตอนนี้ใช้เน็ตอย่างเดียวเลยใช้โทรน้อยมากก็ซื้ออินเทอร์เน็ตแพ็คใหญ่สุดแล้วซื้อโทรศัพท์แพ็คน้อยสุด นะฮะก็สามารถจับ
อืม
match กันได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอันนี้คือ4จุดหลักๆที่เรามี
ค่ะแล้วฟังดูก็น่าสนใจทีเดียวนะคะแล้วว่าอาจจะมีบางอันที่แหลมคมกว่าที่อื่นด้วยซ้ำนะคะที่พูดมา ทีนี้เนี่ยกลุ่มที่เราคิดว่าเป็นกลุ่มลูกค้าเพราะว่าดูฟังดูเหมือนพฤติกรรมผู้บริโภคก็เริ่มเปลี่ยนไปด้วยกลุ่มที่เราคิดว่าจะไปจับแบบมั่นๆเลยหรือว่ากลุ่มใหญ่ของเรานี่คืออะไรคะ
กลุ่มใหญ่ของเรานะครับคงเป็นกลุ่มลูกค้า ภาษาของเราเนี่ยเขาจะเรียกภายในกันว่า mod max
ฮอตแม็ก
เป็นพวก modern maximalist เหมือนกับว่า
อ๋อ
มีความอยากใช้อยากลองนะฮะจะเป็นคนใช้สมาร์ทโฟนคนใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม
นะครับแล้วก็มีคนที่อยากจะลองของใหม่เสมอ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักนะครับเป็นกลุ่มลูกค้าที่เริ่มเป็นลูกค้าจะพูดว่าคนเมืองก็ลำบากแล้วตอนนี้เพราะว่าตอนนี้คนเมืองไปทั่วแล้ว
อืม อืม ใช่
นะสมัยก่อนเนี่ยมันมีความแตกต่างชัดเจนว่าพอกรุงเทพมีบริการหนึ่งปุ๊บต่างจังหวัดอาจจะยังไม่ค่อยเริ่มรับรู้นะสมัยนี้เนี่ยพอกรุงเทพปุ๊บมันก็ไปทางประเทศนะครับด้วยความที่มีโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม ค่ะ
ด้วยความที่ต่างจังหวัดมีความเจริญมากขึ้น
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นคนที่อยู่ในตัวเมือง
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มหลักของเราในแง่ 3G
อืมคิดว่าจะขยายไหมถ้าเผื่อ 3G โอ้คุณภาพมันดีเลยแล้วคนหันมาใช้ทั้งธุรกรรมทั้งดูหนังฟังเพลง entertain ด้วยเกี่ยวอาชีพก็มี
ครับ ฮะ
อย่างหลายคนที่เป็นอาชีพอื่นๆเขาก็ใช้ประโยชน์จากการใช้แอปพลิเคชันแล้วก็แต่งเพลงบ้างตัดต่อหนังหรืออะไรต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยคิดว่าจะขยายขึ้นอีกเยอะไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ขยายครับผมว่า เรามองว่านะครับภายใน 1-2 ปีเนี่ย
อืม
mission ของ dtac เนี่ยคือว่าเราอยากจะเอาอินเทอร์เน็ตไปให้สู่ทุกคนในประเทศไทย
โอ้ทุกครัวเรือน
นะฮะทุกครัวเรือนในประเทศไทยนะครับผมว่ามันเป็นความตั้งใจของเราในนามบริษัทมากกว่านะฮะนอกจากที่เราบอกว่าเฮ้ย
ในประเทศนี้เลยค่ะ
target ลูกค้ากลุ่มเราคือตอนนี้กลุ่มแรกนะ
อืม
แต่เราก็จะขยาย network 3G ของเราในไปทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือต้องการให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสใช้อินเทอร์เน็ต
อืมค่ะ
นะครับผมว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันนำมาซึ่งความเสมอภาคซึ่งกันและกัน
อืม
นะฮะเรามองอย่างแรกเลยว่าในประเทศนี้
ค่ะ
จะมีเพียงไม่กี่บริษัทนะ
อืม
ครับที่สามารถทำอะไรอย่างนี้ได้
อืม
นะฮะเรามีลูกค้าอยู่ 26 ล้านคน
ค่ะ
นะครับและถ้าเกิดว่า ณวันนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะฮะโดยการนำอินเทอร์เน็ตไปให้สู่คนมากสุดที่จะมากได้
อืม อืม
นะฮะด้วยความที่คนมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยความเสมอภาคก็จะมีแล้วคนจะได้รับข้อมูลข่าวสารเท่าเทียมกันคนทุกคนในกรุงเทพในต่างจังหวัดอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
นะฮะมีความสามารถมีสิทธิเท่าเทียมกันในการเข้าหาข้อมูล
อืม
นะฮะถ้าเกิดว่าเราสามารถทำอย่างนั้นได้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นพลังอันหนึ่งที่จะพัฒนาประเทศไปได้
โอ้โห อันนี้ฟังมาจากหลาย ๆ ที่ไม่ได้พูดถึงตรงนี้เท่าไหร่ พูดถึงแค่ว่าเก็บแพ็กเกจเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ว่าถ้าคิดว่าในแง่ที่ความเท่าเทียมของคนเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่เก๋มากเลย เพราะว่า <laughs> บริษัทหนึ่งที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายเนี่ย
ครับ
แล้วสามารถที่จะทำให้ทั้งประเทศเนี่ยมีความรู้ความรับถึงข้อมูลได้เท่าเทียมกันเนี่ยคิดว่าอันนี้ถ้าเป็นชูจุดนี้เป็นหลักนะ <laughs> โอ้โห ต้องมีแฟนคลับเนี่ยนะ หรือว่าคนที่หันมาใช้ดีแทคเยอะแน่
ครับ
ๆ เลย
เราทำด้วยความตั้งใจจริงนะครับ
ค่ะ
นี่เราก็ไม่ได้ทำเพราะว่าอยากหล่อหรืออยากอะไรนี่พูดจริงเลยว่า เวลาเรานั่งคุยกันเนี่ยในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเป็นคนไทยเราก็รู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะถ้าเกิดว่าประเทศนี้ คนมีอินเทอร์เน็ตใช้มากขึ้นเนี่ยนะ
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยความรู้เขาน่าจะมีมากขึ้น
อืมอืมอืม
นะครับความเข้าใจในเรื่องการศึกษาความเข้าใจในอะไรจะไม่ถูกหลอกง่าย
อืม
นะฮะแล้วเราก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในองค์กรไม่กี่องค์กรในประเทศไทยที่มีโอกาสและมีศักยภาพที่สามารถทำได้
อืม
นะครับเราก็เลยเริ่มทำตอนนี้มันก็จะเริ่มมีความเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นเริ่มจับต้องได้เช่นเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปบริจาคอินเทอร์เน็ต ที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
นะเป็นโรงเรียนชื่อบ้านปางน้ำพุอยู่แบบอยู่บนเขาเลยนะครับอยู่ทางไปเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ เราไปเห็นเนี่ยเราก็บริจาคอินเทอร์เน็ตโครงการเราเนี่ยคือบริจาคอินเทอร์เน็ตล้านชั่วโมง
อืมคือให้เป็นชั่วโมงเข้าไปเลย
ฮะให้เป็นชั่วโมงก็ไหมฮะก็จะมีโรงเรียนเราก็จะหาโรงเรียนทั้งหมดประมาณ100โรงเรียนนะฮะก็จะมีเราจะบริจาคทั้งหมดเนี่ยล้านชั่วโมง
อืม ค่ะ
นะครับและสิ่งที่เราเห็นเนี่ย CEO ไปใครไปเนี่ยไปเจอที่โรงเรียนเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเลยว่าเด็กๆเนี่ยป.6 ป.4 ป.5 นะครับก็เริ่มอยากจะใช้อินเทอร์เน็ต
อืม
นะเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการสอนแล้วนะ
ค่ะ
ครูก็จะพยายามสอนมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะแต่ว่า
อืม
อินเทอร์เน็ตที่เด็กเขาใช้เนี่ยโหมันช้ามาก
<laughs> แบบแท็บเล็ตก็
มันช้าแบบว่าเราเห็นแล้วบอก
จะนานไปไหน
แล้วมันนานไปไหนนะฮะเราเอา air card ไปให้เราก็ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์บริจาคคอมพิวเตอร์บริจาคอินเทอร์เน็ต access
อืมอืม ค่ะ
นะฮะแล้วพอคุณครูก็เห็นเนี่ยผมว่าคุณครูขนลุกอะเฮ้ยกดแล้วมันไปแล้วนะ
มาแล้วข่าวเออ
ไปแล้วกดปุ๊บอยากจะหาข้อมูลอะไรมาแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเด็กที่เขาสามารถเจอปุ๊บค้นหาได้ นะแล้วเขาเจอข้อมูลเนี่ยเขาก็อยากจะศึกษาต่อ
ค่ะ อืม
นะครับเราก็รู้ว่าถ้าเกิดเราสามารถทำอย่างนี้ได้มากขึ้นผมว่าจะมีประโยชน์กับประเทศชาติมาก
อืมก็เหมือนย่อให้ประเทศในเล็กลงแล้วก็รับรู้ข่าวสารข้อมูลได้ง่ายขึ้นแต่ว่าต้องลดค่าบริการวันหนึ่งนะเราก็คิดว่ามันคงไม่แพงมากเนาะ
ครับผมครับ
คิด ก็เชื่ออย่างนั้นด้วยนะคะ
ฮะฮะฮะผมว่าค่าบริการตอนนี้ถ้าเกิดนับนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีค่าบริการถูกที่สุดในโลก
อื
นะฮะในเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วเราก็ทราบว่าอย่างต่างจังหวัดเนี่ยนะเราก็จะมีแพ็กเกจเล็กๆให้ลูกค้าเลือก
อืมอืม
นะครับถ้าแบบสมมุติว่าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับก็มีแพ็กเกจแบบรายวัน
ค่ะ อืม
ซื้อไปเลยนะใช้ได้วันละ2ชั่วโมงตอนไหนก็ได้นะ
อืม ค่ะ
9 บาทบ้างอะไรบ้างนะเพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสในการใช้งาน นอกจากนั้นเนี่ยครับเราก็จะมี 3G ของเราเนี่ยครับค่าใช้จ่ายเทียบกับแพ็กเกจเมื่อสมัยก่อนนี้นะครับถูกกว่าเดิมเยอะเลย
ถูกกว่าอีก
นะฮะบางแพ็กเกจเนี่ยถูกกว่า 30%
นี่เป็นเพราะว่าเราแข่งขันกับคิดว่าตลาดการแข่งขันด้วยป่ะคะ
ก็ผมว่าด้วยฮะด้วยอันที่หนึ่งคือเรื่องจากว่าใบอนุญาตแบบใหม่ทำให้เราสามารถมีการปรับต้นทุนได้นิดหน่อย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ตามกสทชขอมานะฮะกสทชบอกว่าขอ
อืมอืม
15%นะฮะของเราบางอันก็
ค่ะ
15 บางอันก็ 20 บางอันก็ 30 นะครับขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เลือก
อืม
นะฮะ
อืมค่ะเอ๊ะเรามองย้อนไปนิดนึงซิว่าไอ้ 3G มาบ้านเราเนี่ยรู้สึกว่าช้าไปไหม
ผมว่ามันช้าไปไหม ถามว่าช้าไปก็ช้าไป
อือฮึ
นะฮะในแง่ภาพรวมนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ผมว่าลูกค้าไทยก็ได้ใช้ 3G มานะฮะในแง่ของการที่เรา roll out แล้วก็ขยายเครือข่าย
อืม
นะครับช้าไปนิดนึงแต่ว่า ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมาก
ค่ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันตู้มตามไปหมดเลยทุกคนแบบ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นกับมันแล้วใช้กับมันแล้วใช้อย่างคึกคักแล้วใช้อย่างมีประโยชน์จริงๆก็เยอะใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ ครับ ใช่ครับใช่
อืม
แล้วว่ามันก็มาจังหวะเดียวที่โทรศัพท์มือถือมันเริ่ม
อ๋อสมาร์ทโฟนมันก็รองรับ
ราคาดีขึ้น นะสมาร์ทโฟนก็ใช่ฮะสมาร์ทโฟนก็รองรับแล้วสมาร์ทโฟนก็มีราคาที่ถูกลงนะฮะแล้วลูกค้าที่อยากจะซื้อเครื่องแพงเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจเขาก็สามารถซื้อหาได้
อะไรต่ออะไรด้วย อืม อืม
นะเราก็ทำแค่ระบบผ่อนระบบอะไรให้เขา
ค่ะ
นะฮะแต่สำหรับลูกค้าส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย
อืม
นะครับ เราคิดว่าเขาน่าจะได้ใช้สมาร์ทโฟนนะ
อืม
มันต้องกลับไปสู่ความตั้งใจของเราที่อยากจะเอาอินเทอร์เน็ตไปหาทุกคน
ค่ะฟังคุณประกรณ์พูดแล้วรู้สึกว่าเวลามันถึงจะช้าไปแต่ก็พอเหมาะพอเจาะ
นะฮะ ครับผม
กับอุปกรณ์ที่จะมารองรับความเร็วขึ้นความถี่ที่เร็วขึ้นแรงขึ้นด้วยเอาละค่ะเมื่อกี้คุณประกรณ์ก็พูดเลยไปถึงเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปแล้วก็คาดหวังว่าในประเทศเดี๋ยวจะมีคนใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นด้วยเอาตอนนี้ค่ะให้คุณประกรณ์
ครับ ครับ
พูดถึงความเป็น Dtac กับกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มคนที่ไม่เคยได้สัมผัสกับ Dtac มาก่อนเนี่ยว่ามาลองเข้ามาดูซิว่าคุณผู้ชมเนี่ยหรือคนที่ใช้บริการจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ครับผมว่าในส่วนแรกนะฮะความเป็น Dtac ของเราเนี่ยคือชัดเจนว่า เราเนี่ยมองลูกค้าเป็นหลัก
อือฮึ
นะฮะเราก็จะมีความจริงใจนะครับแล้วเราก็พยายามทำทุกอย่างให้กับลูกค้า
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าเรามองตัวเองเป็นลูกค้าเนี่ยแล้วเกิดสิ่งที่เราทำมาแล้วเราไม่ชอบเนี่ยเราก็ไม่ควรทำอันนี้คอนเซปต์หลักของบริษัท
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอะไรที่ผมว่า อาจจะเป็นคนเงียบๆหน่อยนึงไม่พูดอะไรมาก
ไม่ค่อยได้โฆษณาไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่
มาไม่ค่อยโฆษณาไม่พูดมากหน้าตาธรรมดาธรรมดาแต่เป็นคนจริงใจ
<laughs> อืมวันดีคืนดีก็เห็นแบบผู้บริหารไปเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ย
นะครับ
<laughs> ไปแจกของตามโรงเรียนต่างๆอืมค่ะ
<laughs> ครับ ครับผมครับครับ แล้วผมว่าแต่อีกอย่างหนึ่งที่ Dtac คงจะเปลี่ยนไปในอนาคตคือว่าเราคงจะสนุกสนานมากขึ้นแต่ก่อนเราอาจจะเงียบๆหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะครับว่าในแง่ของแบรนด์เองเนี่ยผมว่าลูกค้าที่รักเราเนี่ยก็จะรักเราจริงๆแล้วก็รู้ว่าเราเป็นคนที่แบบตั้งใจทำดีๆจริงๆ
ค่ะ อืมแล้วหลังจากนี้จะโฉงฉางเหมือนคนอื่นไหม
ก็ไม่ชงชางครับว่าไม่ชงชางว่าเราคงต้องยึดจิตวิญญาณของเรานะในการเป็นคนดีในการทำอะไรเพื่อลูกค้าแล้วก็เพื่อสังคม นะครับเพียงแต่ว่าเราทำอะไรที่มันสนุกสนานเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
ค่ะ
จะเป็นสิ่งที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้แล้วก็สามารถอ้างอิงถึงได้ในชีวิตเขา
อืมอืม อืมค่ะโอ้โหวันนี้เราก็รู้สึกอุ่นๆเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> ได้มานั่งคุยกับผู้บริหารหนุ่มแล้วก็ดูรู้สึกว่ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลแล้วก็คิดถึงคนไทยเป็นหลักด้วยวันนี้ต้องขอบคุณประกรณ์มากนะคะที่มาแชร์ข้อมูลกันขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เราหันมาพูดคุยกับกลุ่มผู้ผลิตเครื่องมือสื่อสารหรือเจ้าโทรศัพท์มือถือที่ต้องบอกว่าเก่าแก่นั่นคือโนเกียค่ะตอนนี้เขาผลิตสมาร์ทโฟนอย่างเต็มรูปแบบจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้มาหาถึงที่เลย
สวัสดีครับ ครับยินดีครับเชิญคุณนันนั่งก่อนครับ
ค่ะค่ะ ตอนนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการบริษัทโนเกียประเทศไทยจำกัดนะคะคุณยานธนะสิมะวานิชกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะขออนุญาตเรียกคุณเคเคเนาะเพราะว่า
ด้วยความยินดีครับ
สั้นๆหน่อยชื่อแปลกมาก
ครับผม อ๋อครับ
<laughs> จะถามแอบถามนิดนึงชื่อที่แปลว่าอะไรคะ
เออก็แปลว่าร่ำรวยด้วยความรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหน่าจะร่ำรวยจริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้นะแต่เป็นคนที่ถือหางเสือเรือของโนเกียเนี่ยตอนนี้คึกคักมากทีเดียวค่ะ
ก็ผมมองว่าหลังจากช่วงหนึ่งที่เรา เขาเรียกเหมือนกับว่าเราปรับองค์กรของเราแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าแล้วผมว่าถึงเวลาในวันนี้เนี่ยคือ เป็นวันที่เราพร้อมที่จะเดินหน้าอย่างเต็มสูบเพราะนั้นก็จะเห็นสินค้าที่ออกมามากมายแล้วก็ตรงตามใจตลาดแล้วก็ ผมมองว่ามีความแตกต่างมากกว่าคนอื่นแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกับผู้บริโภค
ค่ะ
เป็นทางเลือกที่ดี
ค่ะ
ทางหนึ่งเชียวแหละฮะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยเขากำลัง 3G เนี่ยเริ่มแล้วหลายๆค่ายนะเริ่มปูพรมกันอย่างอีกไม่นานเนาะคงจะทั่วทั้งประเทศไทย
ครับผม
นะคะแต่ว่า มือถือเองเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ในการรองรับสัญญาณที่ดีด้วย
ครับ
หลายๆที่ก็มีการแข่งขันกันมากขึ้นอย่างของโนเกียเองเนี่ยคิดว่ากลยุทธ์หรือว่าไม้เด็ดสำคัญที่อยู่ที่ไหนคะ
อย่างที่ผมพูดมาตลอดเราก็จะเน้นเรื่องประสบการณ์ ที่ผู้บริโภคจะได้รับจากโทรศัพท์ของเรานะฮะโดยแบรนด์ของโนเกียก็เป็นที่รู้กันว่าโดยเรื่องของคุณภาพเนี่ย
ค่ะ
เป็นที่ยอมรับอันนั้นแน่ๆอยู่แล้วนะครับ
คงทนด้วย
ครับผมเรื่องที่2ที่เราเน้นกันมากๆก็คือเรื่องของ imaging กล้องที่เราออกมาคุณลักษณะต่างๆ ฟังก์ชันฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของ image เนี่ยอันที่3ที่เห็นกันชัดๆก็คือเรื่องของระบบการนำทางที่เราเรียกว่า navigation หรือว่า map ที่ทางโนเกียเรียกว่า Here Map ถ้าเรามองไปในท้องถนนที่มีรถ 5 คัน 4 คันใน 5 คันเนี่ยที่มีระบบนำทางเนี่ยจะใช้แผนที่หรือระบบนำทางจาก Here Map ของทางโนเกีย นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ล่าสุดที่เราโปรโมทมาก่อนใครเพื่อนก็คือเรื่องของ wireless charging ที่เห็นได้ในโทรศัพท์ลูเมีย
ค่ะ
นะครับ
แล้วสำหรับข้อแนะนำมีไหมคะสำหรับคนที่จะซื้อบางทีซื้อเพราะว่ายี่ห้อซื้อเพราะว่าเหอะตามคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่จะซื้อเต็มที่
ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า ขั้นแรกเนี่ยต้องให้รู้ตัวเราเองก่อน
อืม
นะครับว่า
ค่ะ
สิ่งที่เรามองเนี่ยโทรศัพท์ที่เราต้องการเนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไร เพราะคนแต่ละคนมีแต่ละกลุ่มก็จะมีความต้องการโทรศัพท์ที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ อยากให้พอรู้จุดเป้าหมายของเราแล้ว แล้วก็มาศึกษาดูว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ไหน ๆ ที่จะตอบโจทย์คุณได้
อืม
แล้วก็ต้องเลือกโทรศัพท์ที่ต้องเรียนว่าจากแบรนด์ที่มีคุณภาพ
ค่ะ
นะครับซึ่งจะตอบโจทย์ เพราะว่าการซื้อโทรศัพท์นี่มันเดี๋ยวนี้ราคาโทรศัพท์ก็ ไม่ใช่ถูกๆนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกแบรนด์ที่มีคุณภาพและตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการดีกว่า
อืมค่ะแล้วการรองรับ 3G ถึงต่อเนื่องมาถึง 4G ข้างหน้าเนี่ย ไลฟ์สไตล์คนเนี่ยจะเปลี่ยนไปไหมคะหมายถึงว่า อยู่กับหน้าจอมากขึ้นไปไหนก็ไม่ต้องมองใครอยู่แต่โลกส่วนตัวของเขาเองหรือว่ามันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วกลับมาอยู่กับ
เราก็ต้องยอมรับว่า เมื่อเรามี 3G เนี่ยมันจะทำให้ความรวดเร็วประสิทธิภาพในการสื่อสารของเราเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเห็นเนี่ยผมมองว่าอุปกรณ์สื่อสารแบบพกพาโดยเฉพาะโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเข้ามา เกี่ยวพันในชีวิตของพวกเรามากยิ่งไปกว่าเดิม อย่างใกล้ชิดมากกว่าเดิมด้วยซ้ำทั้งนั้นที่เราเห็นวันนี้ก็ดูเหมือนมากอยู่แล้ว
มากมาย
มันก็จะมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก เพราะว่า ด้วยโทรศัพท์ที่มีฟีเจอร์ที่ดีรวมถึง เครือข่าย network ที่มีคุณภาพเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของเราที่เราเรียกว่า mobile lifestyle เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เราสามารถที่จะไปที่ไหนแห่งได้ โดยไม่พลาดการติดต่อสื่อสาร แล้วก็สามารถบริโภคข้อมูลข่าวสารได้ในทุกๆที่
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย ทีวีเนี่ย
ค่ะ
โดยเรียกว่าลักษณะของ live TV หรือว่า TV on demand ได้ในทุกๆที่ทุกเวลาโดยไม่มีความ เรียกไม่มีข้อจำกัดที่ว่าเราต้องรีบกลับบ้านหรืออะไรอย่างนี้ หรือโดยเฉพาะการทำงานยกตัวอย่างเช่นการทำงานเราก็สามารถ ใช้โทรศัพท์ในการทำงานมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น Cloud Service เช่น SkyDrive หรือว่า Video Conference เนี่ย ก็สามารถใช้ประโยชน์จากความเร็วของเครือข่าย 3G เนี่ย เพื่อที่จะให้การทำงานเราสามารถทำงานได้ในทุกๆที่อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
นะครับนี่ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ที่จะเกิดขึ้น ส่วนที่เรามองเข้าไปเรื่องของการใช้งานที่บอกว่าเราจะใช้งานยังไงหมกมุ่นกับหน้าจอมากไหมคือผมมองว่า สิ่งที่จะเกิดคือเราจะมีอิสระในการที่จะเลือกชีวิต ในแบบที่เราต้องการได้มากยิ่งขึ้น
อืม
หรือเราสามารถจะทำงานทุกๆอย่างได้มีอย่างประสิทธิภาพในทุกๆที่ แล้วก็จริงๆมันก็จะสามารถถ้าเรามองในแง่ดีคือมันจะสามารถทำให้คนเนี่ย ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น จะมีคนในครอบครัวไปทำงานต่างประเทศ หรือไปทำงานต่างเมืองต่างจังหวัด เราก็จะสามารถติดต่อสื่อสารเขาโดยมีลักษณะเรียกว่าวิดีโอคอล จากที่เราก็โทรศัพท์คุยทางเสียงอย่างเดียว เราก็จะเห็นหน้าด้วย
อืม
แต่ก็มีข้อกังวลที่เมื่อกี้ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คือ มี2เรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าอยากให้คิดว่า3G หรือโทรศัพท์ บริการโทรศัพท์ที่มันดียิ่งขึ้นเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตเรา
อืม
หมายถึงว่ามันเติมเต็มไม่ใช่มาทดแทน
ค่ะ
เพราะกิจกรรมใดๆที่ยังทำอยู่ที่มันดีกับการเสริมสร้างสังคมเราให้มันแข็งแรงก็ยังอยากจะให้มีอย่างนั้นอยู่เพราะว่า มันเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอเจอกันทุกคนหมกมุ่นอยู่แต่หน้าจออันนั้นก็ไม่ใช่
อันนี้ก็ไม่ใช่ละ
ครับเรื่องที่สองที่อยากจะให้รางวัลให้ระวังก็คือว่า อยากให้ระวังในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของทั้งเรา และความส่วนตัวของคนรอบข้างโดยเฉพาะ
อืม
การสื่อสารที่มันจะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นก็อยากจะให้ระวังเรื่องพวกนี้เอาไว้เหมือนกันครับ
อืม ค่ะ ก็สรุปแล้วว่าข้อดีนี่มีมากกว่านะถ้าเรารู้จักใช้แล้วก็บางคนเนี่ยอย่างนักข่าวเองเนี่ยก็ต้องเช็คข่าวสารข้อมูลไม่ต้องเดินทางมาถึงออฟฟิศแล้วก็เข้ามาเปิดหน้าจอแล้วค่อยๆรู้ค่อยๆอ่านหนังสือพิมพ์อันนั้นจะช้าไปซะแล้วถ้าเรารู้แล้วก็ใช้งานใช้ประโยชน์จากเขาได้ต่อไปไม่ว่าจะเรื่องสาขาอาชีพใดเดี๋ยวนี้นะการออกแบบนี่ก็ดีไซน์ผ่านจอได้แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
หรือแม้กระทั่งว่าลงเสียงตัดต่อทำเพลงได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่มาให้ข้อมูลค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้าค่ะมาดามแมงโก้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเหล่าเซเลบริตี้ที่มีชื่อเสียงในสังคมพวกเขาจะใช้ประโยชน์จาก 3G มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราพบกันสักครู่เดียวค่ะ